สวัสดีแม่เฮียง
นี่จะบ่ไหว
เออเป็นจั่งใดถุงเงินอั่น ไปจั่งใดมาจั่งใดคือจั่ง ว่าไปเที่ยวนำยายตุ้มไป หาปู่ขาวปู่ดำ
ไปกองสลาก
อืม ไปไปหายายทุ่มไปอั่นเอาเนื้อนำยายทุ่มมาแล้วเพิ่นไปกองสลากติ
แม่นเพิ่นไป้
โอ
หายูทูบมาแล้วเพิ่นเอาเนื้อมาให้แม่เฮียมันก็ไปกองสลาก
เอามาหลายบ่เนื้อมาให้
เนื้อเพิ่นก็เอามา อันนั้น สี่ตะกร้า
เอาเนื้อมาสี่ตะกร้า
เพิ่นเอามาให้แม่เฮียงสี่ตะกร้า
ป๊าดโธ่
สี่ตะกร้าเพิ่นก็เอาลงรถเพิ่นมันก็ว่าแม่แม่อันยายทุ่มฝากเนื้อมาให้แม่สี่ตะกร้า
อ๋อ
มันนี่ก็เลยว่าเอามาหยังหลายๆอะรู้เอามาหยังหลายแท้บ่มีคนกินใดก็เลยว่าสิ
อืม อืม
บ่มีคนกินแม่ก็เฮ็ดตากแดดไว้แม่ก็เฮ็ดให้มันแห้งแล้วก็แม่ก็เก็บไว้แม่ก็ค่อยกินเพิ่นว่า
อืม
แม่ค่อยกินมื้อเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยเพิ่นว่า
อืม
บัดนี้ก็เลยว่า เป็นหยังดอกลูกเดี๋ยวแม่สิเฮ็ดไว้ก็เลยว่าสิ
อืม
แม่สิเอาไว้แม่สิเฮ็ดตากแดดไว้ก็เลยว่าสิมันมันก็เลยเอาเนื้อลงแล้วเพิ่นก็ว่าแต่ผมสิไปกองสลากเด้อแม่เด้อเพิ่นว่า
โอ้
เอ้า เฮียงก็เลยว่ากินน้ำแดงก็ลูกมันเมื่อยมาเมื่อยกินน้ำแดงก่อนบางหน้าเดี๋ยวสิเมื่อยอีกก็เลยว่าสิ
เออ
ก็เลยว่าผมกินน้ำแดงผมก็สิไปกองสลากเลยเพิ่นว่าหมู่ผมถ่าอยู่เพิ่นว่า
โอ้
ไปนำกันหลายคนอยู่เพิ่นว่าชุดนี้เพิ่นว่าจั่งซี้ผมเงินบ่ได้ไปผู้เดียว
อืมไปซ้ำเก่าพุ่นน่ะ ไปกับหมู่เพิ่นคือเก่าหั่นบ่
ไปกับหมู่คือเก่าเพิ่นก็หมู่เพิ่นก็เอารถมาคนละคัน
อืม โอ้โธ่ เขามีรถล่ะติ
บัดถุงเงินก็แบ่งรถให้คนละคันถุงเงินก็เหลือรถบ่หลายเด้อแม่เพิ่นว่า
เออ
บัดนี้ถุงเงินก็เลยแบ่งให้เบิดให้หมู่นั้นคนละพันคนละคันเหลือหันของถุงเงินเพิ่นว่า
เออ
บัดนี้ ผมก็เอาไว้บ่หลายคันเพิ่นว่า
เออ
บัดนี้ผมก็เลยแบ่งให้หมู่ผมขับคนละคันไปเลยเพิ่นว่าบ่ต้องมาแย่งของเงินอีกเพิ่นว่าไปไสก็ไปสะดวกเพิ่นว่า
เออ
แบ่งหมู่เพิ่น
อ๋อเอาหมู่เพิ่นนี่บ่มีคนเอารถให้เลยติ เอฟ ซี เพิ่น
บ่มีบ่บ่มีบ่มีรถพอคนมีแต่ถุงเงินมาให้แบ่งให้หมู่เพิ่น
อ๋อ
ถุงเงินแบ่งให้หมู่
อืม
ไปไสก็ได้ง่ายเพิ่นว่าไปไสมาไสก็ง่ายเพิ่นว่า
เออ
บ่ต้องท่ากันเพิ่นว่า
เออ
นัดกันไปเลยเพิ่นว่า
เออโอ้
มันก็ว่าจั่งซี้
อืม
บัดนี้มันก็พากันไปกองสลากขี่รถคนละคันล่ะ
โอ้โธ่
บัดนี้ไปแล้วเพิ่นก็ว่าไปแล้วบัดนี้หมู่เพิ่นก็ได้มาแล้วเพิ่นก็เมือได้รถเพิ่นก็พากันเมืออันถุงเงินก็เลยแวะมาหาแม่เฮียงอยู่พี่
อืม อืม
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า แม่แม่เพิ่นว่า อันนั้นผมได้มาแล้วผมไปกองสลากเอาอัน ถุงเงินไปกองสลากมาบ่ลูกก็เลยว่าสิ
เออ
ครับเพิ่นว่า ผมบอกแม่ผมก็สิไปหาไก่ผมเพิ่นว่าผมห่วงไก่เพิ่นว่า
เออ
บัดนี้ พ่อก็สิเบิ่งตัวก็เลยว่าสิ
เออ
ถุงเงินมาให้เมื่อยถุงเงินก็พักแต่ละลูกผม สิไปเบิ่งไก่ผมพ่อก็ไปเฮ็ดเวียกย้านไก่ผมตายเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม อืม
พ่อเบิ่งอยู่แม่บอกพ่อว่าให้เบิ่งไก่ลูกอยู่พ่อก็ว่าเบิ่งอยู่ตัวว่าซั่นว่าพ่อว่าจั่งซี้ยังว่างเนาะ
อืม อืม อืม
เพิ่นก็ว่าผมซั่นผมก็สบายใจแม่ผมก็สิบ่ได้รีบไปรีบมาผมก็สิเมื่อยเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็ว่าขอโทษแม่เด้อมื้อนั้นเพิ่นว่าผม หิวอีหลีผมเมื่อยเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
ผมก็เลยให้งอนแม่เพิ่นว่างอนอิหยังแม่ก็เลยว่าสิแม่เฮ็ดงาน
อืม
ผมเพิ่นว่าผมขอโทษครับเพิ่นว่าเพิ่นก็มากราบเฮียงเนาะ
อืม อืม
มากราบก็เลยว่าทีหลังอย่าเฮ็ดจั่งซี้เด้อลูกทีหลังอันได้เลขมาก็บอกแม่เฮียงเลยแม่จะได้บอกพ่อออกคลิป
อืม
ไปหาตัวมันสิออกนั่นมาให้แม่
อืม
ให้แม่ซี่เพิ่นได้แหน่แม่บ่ได้บ่เป็นหยัง
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า ผมพยายามให้แม่อยู่เพิ่นว่า แต่
อืม
แม่ก็บอกไปแม่ซี่เพิ่นก็บ่ซื้อตามแม่มันก็บ่ได้แล้วว่าเพิ่นบ่มีเงินก็เลยว่าเงินมันน้อยว่าซั่นว่าเฮียงก็เลยว่า
อืม
เงินมันน้อยตัวเงินก็บอกหลายโตเพิ่นก็บ่มีเงินยายเด้อลูก ตัวต้องบอกตัวหนึ่งสองตัวก็พอแล้วเพิ่นบ่มีเงินก็เลยว่าสิ หาตัวมันสิออกน่ะลูกก็เลยว่าสิ ยังว่าเพิ่น
อืม
หาตัวมันสิออกเพิ่นบ่มีเงินลูกเพราะว่าผู้เพิ่นเงินน้อยบางทีเพิ่นบ่ถึงจั่งซี้เพิ่นก็เบิดหลายบ่มีเงินนำนำ
อืม
ว่ามีเฮียงนั่นเฮ็ดงานมันก็มีเงินพอได้ใช้อยู่ ก็เลยว่าสิบัดนี้
อืม
ก็เลยบอกไปบอกพ่อให้เพิ่นออกคลิปซะให้เพิ่นได้บัญชีเพิ่นได้นำเฮียงก็ว่าจั่งซี้สงสารเพิ่น
อืม
เฮียงเลยว่าเนาะ
อืม
ก็นั่งฟังอยู่บัดนี้นั่งฟัง ก็เลยว่าอันซื้อนำ ปู่ดำเบิ่งเพิ่นว่า
อืม
ซื้อนำปู่ดำมันล่ะแม่เพิ่นว่ากับ พามันออกเพิ่นว่า
ปู่ดำ ปู่ดำเพิ่นบอกตัวใด
ปู่ดำเพิ่นบอกกันอิหยัง เพิ่นบอกเลขอิหยังบ่เฮียงก็จำบ่ได้เพิ่นเว้าเองนั่นน่ะ
โอ้คลิปของปู่ดำน่ะ
ปู่ดำ
ที่ออกคลิปปู่ดำไปเห็นบ่
คือสิแม่น
ที่ ที่เพิ่นมา
เฮียงก็บ่ฮู้บ่ฮู้คือกันเฮียงก็บ่ฮู้ได้ออกไปแล้ว
ที่เพิ่นเป็นงูมาหาหั่นบ่
ฮะ
ที่เพิ่นเป็นงูมาหาหั่นบ่
จักเพิ่นไม่เฮียงก็บ่ฮู้เพิ่นว่าปู่ดำให้ไปได้ได้แม่เพิ่นว่า
เออ
เอานำปู่ดำล่ะเพิ่นว่า
เออ
แต่ว่าเลขมัน ลองซื้อนำปู่ดำเด้อแม่ผมว่า เลขมันสิมาในปู่ดำเพิ่นว่า
อืมคันของปู่ดำมันเพิ่นมาบอกมันน่ะสิบเก้าบ่แม่นติ
ปู่ดำเพิ่นบอกเฮียงสิบเก้า
อืม
แต่ว่าต้องของเงินเพิ่นได้มากับปู่ดำตัวใดบ่ฮู้เฮียงก็บ่ฮู้ แต่ว่าเพิ่นได้ว่าเอานำปู่ดำนั่นแม่เพิ่นว่าจั่งซี้ เฮียงก็ได้ยินเพิ่นว่าจั่งซั้นแต่ว่าเฮียงก็บ่ได้ถามว่าตัวใด
อืม อืมคือบัดนี้คือว่าเพิ่นไปกองสลากคั่น
เพิ่นว่าเอานำปู่ดำ ก็เพิ่นกองสลากเพิ่นได้มานั่นของเลขของถุงเงินนั่นกองสลากนั่น
เออ เออ เอามาจากกองสลากเลยเลขถุงเงินน่ะ
เออมาจากกองสลากที่ของถุงเงินอันโดยตรงนั้น
เออ
มันเก้าสองกับเก้าสาม
เก้าสอง
เก้าสองเก้าสาม
เก้าสาม
ของถุงเงิน
มาจากกองสลากเลย
มันมันตะกองสลาก วันนี้ก็เจ็ด เจ็ดเก้าหรือแปดเก้านี่แหละเพิ่นว่า
มาใส่อีกเจ็ดเก้าแปดเก้า
อืมก็ดอกมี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 พิจารณาอยู่ตัวนี้
เออเพิ่นเพิ่นว่ามาแต่ไสอันเจ็ดเก้าแปดเก้านี่
แม่กองสลากคือกัน
มาจากกองสลากคือกัน
อืม
อืม เจ็ดเก้า
เด็กเพิ่นเท่านั้นล่ะ
แปดเก้าติ
แปดเก้ากับเจ็ดเก้าว่าแต่ว่า
อืม
ก็สิว่าตัวเก่าล่ะลูกเลยว่าสิ
โอ้มัน
จังเลี้ยวเพิ่นให้จังซั่นชงกันมาจังซั่นเนาะ
โอ้มันเป็นได้ทั้ง
สู่ลองเบิ่งติเพิ่นว่าผมก็ได้มาจังซั่นผมก็บอกจังซั่นเนาะเพิ่นว่า
เออมันเป็นได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะมันเลยมีสองคู่ อืมแม่นนี่ดอกอาจสิเป็นได้ทั้งบนทั้งล่างอาจสิได้มาสามตัวเลขตัวเก่า เจ็ดเก้าแปดเก้าว่าติ
ก็บ่ฮู้เพิ่นบอกจังซั่นเนาะเพิ่นได้มาจังซั่น
โอ้อืม อืมขึ้น
แต่แม่ก็บ่ได้ซื้อตัวใดแล้วล่ะถุงเงินแม่ซื้อแต่เลขกันซื่อๆเลข
เออ
ผู้ดำมันละถุงเงินก็เลยว่าบอกเพิ่น
เออ เลข
ผมได้มาจังซั่นแม่เพิ่นน่ะ
เลขผู้ดำหันเลขผู้ดำหัน
ผมก็
ที่เพิ่นมาบอกไม่เฮี้ยงกันตัวใดก็ผู้ดำ
เลขผู้ดำที่ยังจำได้นั่น
เออ
มันหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
เพิ่นมาย้ำอีกเด้
โอ้เพิ่นย้ำอยู่เรื่อยติ
เพิ่นมาย้ำสองคืนมื้อเออวานก็ฝัน
โอ้
เมื่อวานเพิ่นก็ฝันอีกว่าสิออกคลิปเพิ่นมันลงไปว่าพอไปว่าไปเฮ็ดงานเบิ่งมื้อก็เลยโทรโทรทีแรกถุงเงินเพิ่นมาก็เลยโทรหาพ่อก็เลยว่าบ่ว่างนะ
เออ อืม
อ๋อก็เลยบอกว่าสิออกคลิปของถุงเงินเมื่อวาน
เออ
เพิ่นมาตะกองสลาก วันนี้ก็เลยว่า พ่อไปเฮ็ดเวียก พ่อกลับค่ำก็เลยว่า
เออ เออ
ก็เลยว่าบ่เป็นหยังมื้ออื่นพ่อจั่งสิออกก็เลยบอกเพิ่นจั่งซี้นะ
เออ
บ่เป็นหยังเพิ่นว่า
อืม
มื้อนี้ก็บ่อยู่เดะมื้อนี้ก็ไปไสบุ
อืมไปแล้ว
ไปแล้วจักไปไสแต่ว่าน้ำแดงก็ตั้งให้อยู่แต่ว่า
อืม
มากินก็ บ่รู้ก็ตั้งไว้อยู่
อืม
ตั้งขึ้นให้แล้วล่ะ มาก็ได้กิน
แต่ตัวตัวมีเฮี้ยงตัวมีเฮี้ยงมักนี่คือเลขหนึ่งเก้านี่ป่ะ
ที่ หนึ่งเก้า
เออ
แต่ว่าสั่งลอตเตอรี่ไว้ ได้สิบกว่าใบแล้วมั้งตัวนี้
หนึ่งเก้าเป็นหนึ่งหกได้เพราะเอาหนึ่งเก้ามาลง
ตั้งบ่ทันจ่ายเงินไปอยู่
อืม
สิบกว่าใบ
โอ้เลข
กับเก้าเก้า
เลขอยู่กองสลากนี่ได้เก้าสองกับเก้าสาม
อืม
กับเจ็ดเก้ากับแปดเจ็ด
อืมอืมได้มาจั่งซั้นแหละ
อืม เออ อ่าอันนี้เลขกองสลากแต่ว่าเลขถุงเงินบอกให้ซื้อของปูดำคือหนึ่งเก้า โอ้
อืม
อาญะให้น้องบัดเนาะ
จะเพิ่นบอกตัวนั้นล่ะ
เอองวดนี้เนาะคือหลายเห็นเนาะ
ก็เบิ่งหามันหาได้จังโศกของเพิ่น
อืม เออ
ของไผสิออกบ่รู้คือกัน
อืม ไปหลายหม่องก็ได้หลายตัวคือว่าล่ะเนาะ หลายหมองได้หลายตัวเลขก็ได้ คันของ
เจ้าของผู้ใดสิออก
อืมอัน
มันหลายเจ้าหลายคน
คือของไม่เฮี้ยงก็คือของไม่เฮี้ยงอย่างเดียว อืมของไม่
มันยังฝันดีอยู่
เออ
ยาเราซื้ออยู่เด้
เต้
อืมเราฝันอันยังฝันไปบอกเราฟัง
เออ
เราซื้อตามยังอยู่เด้
อืม นะ ถุงเงินไปกองสลากได้เลขจากกองสลากมาคือเก้าสองเก้าสาม แล้วก็เจ็ดเก้ากับแปดเจ็ดครับพี่ซีครับแต่ว่าถุงเงินบอกให้ซื้อเลขน้ำปูดำที่ปูดำมาหาแม่เฮียงนะครับเด้อปูดำมาหาแม่เฮียงนี่เพิ่นบอกสิบเก้าอย่างเดียว ก็เลยเอาหัวลงให้ เอฟ ซี นำปฏิว่าบอกหัวลงให้อีกเนาะครับเนาะ หัวลงให้นำที่จริงแล้วก็เลขมันมีอยู่อ่าทั้งบนทั้งล่างนะครับจักสิเป็นของไผตัวของไผอย่าลืมว่าเจ็ดเก้ากับหนึ่งเก้านี่มันคล้ายๆกันเด้อครับ เอฟ ซี ครับผม อย่าเอาหัวขึ้นหัวลงนะครับเนาะเพิ่นไปหลายหม่อง ไปนำปูดำแน่ไปนำ
ไปหลายหม้อง
หาปูดำไปหายายทุ่มมาแต่ว่าเลขมันก็ตัวเดียวกันก็สิมี เพิ่มเติมในแค่นิดนิดนิดน้อยครับพี่ซี่ครับผม อันนี้คือถุงเงินไปกองสลากได้เลขจากกองสลากมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผมก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผมเอาก็ขอบคุณขอบคุณไม่เฮียงหลายเนาะสำหรับคลิปน้องถุงเงินไปกองสลากครับผมสวัสดีครับไม่เฮียงครับ
สวัสดีค่ะ